หน่วยการเรียนรู้ที่ เจ็ด งานธุรกิจ เรื่องการจัดทำบัญชีครัวเรือน วิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สอนโดยคุณครูพัทธนันท์ จิตต์อำไพ เรามาดูกันนะครับว่าในการที่เราจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายในครอบครัวนะครับ มีลักษณะนะครับคล้ายคลึงกับการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายส่วนตัว โดยในการที่เราจะทำบัญชีรายรับรายจ่ายครอบครัวนะครับ เราก็สร้างแบบฟอร์ม เหมือนกับที่เราทำบัญชีรายรับรายจ่ายส่วนตัว โดยการที่เราสร้างตารางนะครับขึ้นมา โดยมีช่องแรกที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ เป็นวันเดือนปี แล้วก็เป็นรายการ รายรับ รายจ่าย แล้วก็คงเหลือนะครับ ซึ่งในการทำบัญชีรายรับรายจ่ายครอบครัวนะครับ เราก็จะใส่วันเดือนปีที่เราต้องการบันทึกลงไป ใส่รายการนะครับ คือถ้าเรามียอดยกมาก็คือเงินคงเหลือจากครั้งก่อนเราก็ใส่ลงไป แต่ถ้าเราไม่มีเราก็ใส่รายรับนะครับ เช่น เงินเดือนที่ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ได้มา จากนั้นในบรรทัดถัดมาเราจึงเริ่มใส่รายการของการใช้จ่ายนะครับ เช่น ค่าน้ำ ค่าไฟ รายจ่ายในการซื้ออาหาร รายจ่ายต่างๆที่มันเกิดขึ้น แล้วเราทำการนำรายรับและรายจ่ายมาบวกลบกันนะครับ เมื่อเราได้ผลลัพธ์นั้นแล้ว จึงเป็นยอดเงินคงเหลือ ซึ่งเราก็คงจะทำเป็นรายสัปดาห์ แล้วก็เป็นรายเดือน แล้วก็เป็นรายปีออกมานะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ของรายรับและรายจ่ายภายในครอบครัวของเรา ซึ่งตรงนี้นะครับ ประโยชน์ที่ได้จากการที่เราทำการบันทึกรายรับรายจ่ายในครอบครัว จะทำให้เราทราบถึงรายรับรายจ่ายภายในครอบครัวของเราประจำสัปดาห์ ประจำเดือน แล้วก็ประจำปีนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นข้อมูลที่จะทำให้เราสามารถวางแผนการใช้จ่ายเงินภายในครอบครัวของเราได้ เพื่อการควบคุมการใช้จ่ายเงินในแต่ละสัปดาห์ ในแต่ละเดือน และในแต่ละปี เป็นการฝึกการใช้จ่ายเงินนะครับ ภายในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นของคุณพ่อ คุณแม่ หรือตัวนักเรียนนะครับ ซึ่งเป็นยอดรวมภายในครอบครัวนั่นเอง นอกจากนั้นแล้วก็ยังเป็นการป้องกันการหลงลืม ทำให้เรารู้สภาพฐานะทางการเงินของครอบครัวของเราได้ และตรงนี้นะครับ ก็จะนำมาทำให้เราสามารถที่จะวางแผนการใช้จ่ายการเงินภายในครอบครัวของเรา ซึ่งตรงนี้นะครับ บุคคลที่มีหน้าที่ในการที่จะทำบัญชีนะครับ การบันทึกรายรับรายจ่ายในครอบครัวอาจจะเป็นตัวคุณพ่อหรือคุณแม่นะครับ ก็จะทำให้เกิดการรอบคอบหรือการที่เราจะรู้และนำมาพูดคุยกัน เพื่อจะได้รู้ว่าเราควรจะลดรายจ่ายส่วนใดไปบ้าง และผลสุดท้ายเนี่ยจะได้เกิดเงินที่เหลือเพื่อนำมาไว้ใช้เป็นเงินในการเก็บออมภายในครอบครัว ซึ่งจะมีประโยชน์ในการที่จะนำมาใช้จ่ายยามที่จำเป็น หรือเป็นเงินที่จะนำไปฝากธนาคาร เพื่อเป็นเงินออมไว้ใช้ยามฉุกเฉินนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นักเรียนเองก็สามารถที่จะฝึกในการที่จะทำบัญชีรายรับรายจ่ายของครอบครัวได้ เพื่อจะนำสิ่งนี้ไปไว้ใช้ในอนาคตเมื่อนักเรียนโตเป็นผู้ใหญ่และมีครอบครัวเป็นของตนเองนะครับ และตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้นักเรียนได้เห็นถึงประโยชน์ของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของครอบครัว สำหรับการเรียนกับครูในวันนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับ ในเนื้อหาของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะครับ ในครอบครัว ส่วนในสัปดาห์หน้านะครับ เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการจัดเก็บเอกสารทางด้านการเงิน สำหรับในวันนี้นะครับ ก็จบการเรียนกับครูเพียงเท่านี้นะครับ กลับมาพบกับคุณครูได้ใหม่ในการเรียนในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ นักเรียนที่น่ารักของครูทุกๆคน